สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้มาถึงแล้วค่ะวัดยานประทีปค่ะออกแลนด์นะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปค่ะ Dear friends, now we are here Thai Temple in Auckland ค่ะเพื่อนๆคะคือเมื่อวานนี้ก็เป็นล็อกดาวน์ที่ นิวซีแลนด์ค่ะที่ออกแลนด์ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้วันที่8เนาะวันที่8ตุลาคมค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่2ของการล็อกดาวน์ค่ะไม่รู้ว่าบรรยากาศที่วัดเป็นยังไงนะคะก็ไม่มีคนมาเยอะค่ะผู้คนก็ทำงานเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะลงจากรถแล้วก็เอาอาหารไปนะถวายพระค่ะ อันนี้คือบรรยากาศละค่ะ เวลามีงาน เทศกาลเนาะปีใหม่สงกรานต์ค่ะวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะจัดงานที่วัดแล้วก็มี คนไทยมาเยอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามมาค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วนั่งสองอย่างมันจะได้แบบนี้เนาะ เวลาเรา นั่นเราจะได้กินของเรา
Faster than that.
วันนี้หนาวกว่าหน่อย
สวัสดีค่ะ
หนาวกว่าทุกวันหน่อย
มาทันอยู่ใช่ไหม
ทัน
ปกติเนี่ยมาสายมากเพราะว่าอยู่ไกล
แถวไหน
ค่ะพี่ยาอันนี้ อ๋อแถวมิชชั่นเบย์ค่ะ
อ๋อ
ไม่จบเหรอคุณสาเนี่ยฮะ
เปลี่ยนใหม่มันใหญ่
มาแต่เช้าเอา
You look for bowl.
มา
You look for bowl.
ใจสั่นนี้
เพื่อนๆคะก็มาถึงแล้วนะคะก็ นี่ค่ะมาเอาจานใส่นะคะมีอาหารอะไรก็จัดลงไปค่ะ ก็มีถาดเนาะ
แม่ไปเลยแม่เดี๋ยวพี่เอาทองนิดนึง
ใส่พิธีก่อนนะ
น่ารักจังเลย
ดูแอนมอฟเฟีย Later, that's one later.
พี่ขอแม่ซีนี่ได้ไหมพี่ฟัง ไม่ช่วงนี้มันไปอยู่ไหนหมด ของวัดคนก็คน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อนๆคะตอนนี้ก็เวลา 4:30ค่ะ ก็พระท่านก็เริ่มสวดแล้วเนาะเดี๋ยวเราทำสองถาดเนาะ ถาดเดียวไม่พอ two โอเค โอเค Can you help me? Can you help me บัน Can you help me บัน Kelly
จะสาภวตุเตชยมังคลกัง สัจจังวิหายมติสัจจภวาทเกตุงวาทาภิโรปิธรรมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลกัง นันโดปนันดาปุจกังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธมาปยันโต อินโทปเตสวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกัง ทุกขาหาทิติพุทธเกนะสุทัตถหัตถังรัมมังวิสุทธิจุติมิทิปกาพิธานัง ญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกัง เอตาปิพุทธจยมังคลอัตถกาถาโยวาจโนทินะทินังปะดักขินานิกตวานรพันตเท ปะดักขิเน
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
เขียนบาทนะคะสนใจไหม
มา ประเคนบาทมา ลูกสาว เดี๋ยวลูกแก้ว มา ต้องประเคนบาท น้องก็องค์ต่อไปนี่องค์นี้ คนเดียว มาค่ะเจ๊น้อยมา
เอากล้วยมาให้หลวงพ่อได้ไหม
เจ๊น้อยมาด้วย จะมาคนละคัน มาค่ะ น้องตาจะมาบ่อยๆนะมา
โยมนี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะพระอาจารย์ถามชื่ออะไร
ธันวรัตน์ค่ะ ธันวรัตน์ค่ะ
ธันวรัตน์
สบายดี
เป็นคุณสามีสตาง
ไม่ว่าไม่มารับมอง
ธันวรัตน์
สามีจะมาถึงค่ะ
โอเค ธันวรัตน์
Can you come here, Pastor? เป็นยังไงคะช่วงล็อกดาวน์คะ หลวงพ่อคุณ
พี่เกมถวายปลานึ่งกับ
ช่วงล็อกดาวน์บรรยากาศเป็นยังไงคะ
ตรงนี้หน่อยของบี
ก็เงียบสงบดี
เงียบสงบ
ไม่ใช่อันนี้
มีคนมาเยอะไหม
ช่วงล็อกดาวน์คือปิดประตูไม่ให้
กิน
อ๋
ใครเข้ามา
เลย
อค่ะ
ปิดวัดเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ล็อกดาวน์ temple
ค่ะอ๋อเราก็ว่าเออคิดดูโอ้หลวงพ่อมีอะไรสั่นกันไหม
ก็ปิดวัดล็อกดาวน์ temple
แต่ว่ามีคนมาทำอาหาร
แต่มีคนมาทำอาหารมาส่งที่หน้าวัด
ค่ะ
หรือเอาอาหารสดมาส่ง
อ๋อเหรอคะ
ก็ออกไปรับ
จริงเหรอคะ
แล้วให้โยม
โหเคร่งมากเลยเนาะ
ยกในวัดนี่
นึกว่าจะมีผู้ที่ทำอยู่ในนี้อะไรเลยไม่
ก็มีโยมที่ทำอยู่ในนี้แหละเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะก็ไม่ได้
บอกแกอย่าถ่ายเอาแต่แฟนเพราะว่าแกถ่ายเอาแต่แฟน
She want you to take everybody เจ๊นะกาเจ๊
ต้องถ่ายทุกคนถ่ายเอาแต่แฟนอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ She want you to take atmosphere everyone.
มาวัดก็ต้องถ่ายเอาวัดจะได้เห็นเห็น
Take
She want you to film everybody, not only your girlfriend like that.
My wife.
Yeah, my wife, your everyone. ค่ะค่ะ
เอาไม่ไงเราก็เฮ็ดอย่างนั้นอ่ะ
ช่วงนั้นแก อุบัติเหตุเนาะแกไอ้ล้มอะไรไอ้ไปตรวจเลือดหมอว่าความดันสูงแล้วก็เอายา
ผมยังไม่ได้ถวายน้ำเลยนะ
พอแกกินยาแรงเข้าไปค่ะแล้วก็แบบเป็นลม
ใจเย็นนะ
คือมาลุกไปห้องน้ำแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เวียนหัวแล้วก็หน้ามืดไปแล้วก็ล้มนะคะแล้วก็แบบ โชคดีที่แบบว่าเราเห็นแล้วเราก็เรียกรถพยาบาลมารับค่ะ ค่ะแล้วลงทัน
เมื่อกี้แกถ่ายเอาแต่เมียแค่แม่ก็เมียก็ว่าเอาแล้ว บอกครั้งที่สองแกก็ไม่ เอาแต่
Take photo of mom ใส่นะสิ mom taking food นะสิ
หูไม่เคยได้ยินพูดดังๆ
เชือกเอาเชือก
Now it's turn
ขนม
for the monk
84
taking the food.
ไม่มันอยู่กับข้าว
84 ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะเราแค่ 60กว่าเรายัง
มันอยู่ที่
เออก็นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
อืม กินข้าว
80 กว่า
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ข้าวมันเข้าไปอยู่กับข้าว
ดีแล้วแกไปแล้วแกผ่าน
ค่ะ
พวกขนม
แกไม่เคยนะแกกลัวคนอื่นว่าแกเนาะเราก็ต้องบอก
ก็จะไปวัน กลับบ้านกลับเมืองไทยวันที่ 22นี่ค่ะ ก็จะบุ๊กเมื่อวานนี้
ไปก็ต้องไปกักตัวอยู่นะ
ก็นั่นน่ะสิก็
กักอีก14
กลับที่บ้านแล้วเหรอ
ค่ะ
นะอ๋อนี่ไง
ทำไมรีบกลับอ่ะ ปล่อยให้เขาไม่กลับก่อนเข้าไปจะได้เวลา
ไม่ใช่ไอ้คุณพ่อไม่ค่อยสบายค่ะ ทีนี้คุณพ่อก็เลย
อ๋อ
ต้องทำเรื่อง
อยู่ไหนพ่ออยู่ไหนอยู่จังหวัด
มหาสารคามค่ะ
โอ้ตัวอยู่คนสารคามติ
ค่ะ
อ๋อ
อำเภอใดเอ่ย
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
อืมบอกไปอันนี้ขอนแก่น
โอ้ยหนูอยู่บ้านโนนศรีสวัสดิ์
อืม
หนูจ้า
ขอนแก่นไอ้น้ำตาลน่ะ
อยู่4 ปีอยู่นะ
ขอนแก่นขอนแก่นเอาภูเวียงภูเวียง
4 ปี
อืม
ไอ้น้ำตาลที่เคยเรียนอยู่บ้านโนน
ไอ้น้ำตาลใช่ใช่รู้จัก